นี่คือแหนเป็ดน้อยนะครับ เป็นพืชน้ำใช้เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ เป็นอาหารสัตว์ต้นทุนต่ำนะครับ เกษตรวันหยุดภานุเอามาเพาะเลี้ยงไว้เพื่อที่จะให้เป็นอาหารของลูกปลาตะเพียนนะครับ และยังใช้เลี้ยงตั๊กแตนได้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารต้นทุนต่ำนะครับ ที่เพื่อนๆหัวใจเกษตรนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ต้องหามาเพาะไว้นะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุไปหาเกี่ยวหญ้าไม่ทันนะครับ ก็จะเอาแหนเป็ดมาลองเลี้ยงตั๊กแตนดูนะครับ มาดูว่าน้องๆตั๊กแตนเราจะกินหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใช้เลี้ยงตั๊กแตนได้นะครับ ปรากฏว่ากินแบบรวดเร็วทันใจเกลี้ยงนะครับ กินทุกอย่างนะครับสำหรับตั๊กแตนของเรานะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนมันต้องง่ายนะครับ ต้นทุนอาหารก็คือเป็น0 บาทเลยนะครับ แหนเป็ดน้อยก็ถือว่าเป็นอาหารอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ